แต่อย่างคืนวันปีใหม่เราจะเห็นเลยว่า มันคือคืนหลงโลก หลงกันเฮฮา ตะโกน Happy New Year แฮปปี้มันไม่ได้อยู่ที่ New Year หรอก อยู่ที่ตัวเองจะแฮปปี้หรือไม่แฮปปี้ อวยพรโน้นนี้ คำอวยพรมันก็มีประโยชน์ มันเป็นกำลังใจ แต่มันไม่มีแก่นสาร พรว่าความประเสริฐ ต้องสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง สมเด็จพระสังฆราช ท่านให้พรปีใหม่น่าฟังนะ ให้อวยพรให้พวกเรามีศรัทธา แต่ว่าประกอบด้วยปัญญานะอวยพรอย่างนี้ดีมากๆเลย อวยพรเป็นธรรมะ ไม่ได้อวยพรให้ทุกคนร่ำรวยนะ ทุกคนจะร่ำรวยได้ไงทรัพยากรมันมีจำกัดคนนี้รวยคนนี้ก็ขาด แย่งกันไปแย่งกันมา ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงตลอดปี กรรมตัดรอนมันก็ไม่แข็งแรงหรอก บางคนมันแข็งแรงนะขับรถไปรถชนเอาก็ไม่แข็งแรงแล้วตาย ตายกันเยอะแยะนะปีใหม่สงกรานต์ เดินทางกันมากเรือบินตกเรือบินใช้งานเยอะไป เนี่ย หลงโลก